หลงกระพี้ไม้ว่าเป็นแก่น ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ กุลบุตรบางคนมีศรัทธา ออกบวชจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน เพราะคิดเห็นว่า เราถูกความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจครอบงำเอาแล้ว เป็นคนตกอยู่ในกองทุกข์ มีทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะปรากฏมีได้ ดังนี้ ครั้นบวชแล้ว สามารถทำลาภสักการะและเสียงเยินยอให้เกิดขึ้นได้ เธอไม่มีใจยินดี ไม่มีความดำริเต็มรอบแล้ว ในลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้น เธอไม่ทะนงตัว เพราะลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้น เธอไม่เมาอยู่ ไม่มัวเมาอยู่ ไม่ถึงความประมาทอยู่ เพราะลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้น เมื่อไม่ประมาทแล้ว เธอให้ความถึงพร้อมด้วยศีลเกิดขึ้นได้ เธอมีใจยินดีแล้วในความถึงพร้อมด้วยศีลนั้น แต่ว่าหามีความดำริเต็มรอบ เพียงความถึงพร้อมด้วยศีลนั้นไม่ เธอไม่ทะนงตัวเพราะความถึงพร้อมด้วยศีลนั้น เธอไม่เมาอยู่ ไม่มัวเมาอยู่ ไม่ถึงความประมาทอยู่ เพราะความถึงพร้อมด้วยศีลนั้น เมื่อไม่ประมาทแล้ว เธอให้ความถึงพร้อมด้วยสมาธิเกิดขึ้นได้ เธอมีใจยินดีแล้วในความถึงพร้อมด้วยสมาธินั้น แต่ว่าหามีความดำริเต็มรอบ เพียงความถึงพร้อมด้วยสมาธินั้นไม่ เธอไม่ทะนงตัว เพราะความถึงพร้อมด้วยสมาธินั้น เธอไม่เมาอยู่ ไม่มัวเมาอยู่ ไม่ถึงความประมาทอยู่ เพราะความถึงพร้อมด้วยสมาธินั้น เมื่อไม่ประมาทแล้ว เธอก็ทำให้ญาณทัศนะเกิดขึ้นได้ เธอมีใจยินดีแล้ว มีความดำริเต็มรอบแล้วในญาณทัศนะนั้น เธอทะนงตัวเพราะญาณทัศนะนั้นว่า เราเป็นผู้รู้ผู้เห็นอยู่ ส่วนภิกษุอื่นๆเหล่านี้ไม่รู้ไม่เห็นดังนี้ เธอนั้นเมาอยู่ มัวเมาอยู่ ถึงความประมาทอยู่ เพราะญาณทัศนะนั้น เมื่อประมาทแล้ว เธอก็อยู่ด้วยความเป็นอยู่ที่ดูแล้วน่าชัง ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการด้วยแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ เที่ยวค้นหาแก่นไม้อยู่ จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้ว มองข้ามพ้นแก่นเสีย ถากเอากระพี้ถือไป ด้วยเข้าใจว่า นี่แก่นไม้ บุรุษมีตาดีเห็นคนนั้นเข้าแล้วก็กล่าวว่า ผู้เจริญคนนี้ช่างไม่รู้จักแก่น ไม่รู้จักกระพี้ ไม่รู้จักเปลือกสด ไม่รู้จักสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือก ไม่รู้จักใบอ่อนที่ปลายกิ่ง จึงดังว่า ผู้เจริญคนนี้ต้องการแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ เที่ยวค้นหาแก่นไม้ จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้ว ก็มองข้ามพ้นแก่นเสีย ถากเอากระพี้ถือไป ด้วยเข้าใจว่า นี่แก่นไม้ สิ่งที่เขาจะต้องทำด้วยแก่นไม้จักไม่สำเร็จประโยชน์เลย ดังนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เราเรียกคนบวชชนิดนี้ว่า ได้ถือเอาพรหมจรรย์ตรงกระพี้ของมัน และเขาถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ด้วยการกระทำเพียงทำให้ญาณทัศนะเกิดขึ้นเท่านั้นเอง